เฮ้รนี่วิ่งอะไวิ่งไปนี่นอนจะบบูบูนี่เฮ้ยนี่ก็ยเลยาคยด้้อฮิงคยด้คยเอ้ยคยนี่นะ สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงอยากสบาย limite limite ดีปีใหม่ยอดลรงอีเด้อสบายดีป้าลุงยินดีมีแข้งมัดสุขุมสุขคนเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะขอบใจป้ารุ่งในลายเด้อค่ะอวยพรอวยใจในคอมเมนตเนาะที่ยังไม่ได้ตอบกะขอโทษขออภัยในลายเด้อป้ารุ่งเด้อเนาะ ยังไม่ได้กดใจยังไม่ได้ตอบปลาดุงเด้อขอบุญขอบคุณเดี๋ยเด้อเนาะทีมานช่นชมเชียงไปได้ป่ะนี่ยเออบิวบ่ึไวะ่ออบิวเนาะชื่นชมสาวเพื่อนใส่ชุดเออบิวมาแต่บุญบ่อันนี้ว่านอนเฮือนในบ่ญนอนบ่อนี่เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยนั่นเอกบนนอนเพื่อนใครนั่นเอกอ่ะนอนเลยคือบนนอนคือบ่เลิกคนจักมาบิวเฮ้ยแห่กัเจ็ดมุ่งครึ่งหนึ่งเมื่อดิ่นบุญแบบได้นี่เมื่อคีอะเมื่อคีได้เฮ้ยไอ้ไม้หนึ่งยันนี่นอนนั่งไปนี่นั่งกินนี่นอนเพื่อน นอนบ้านนอนนองกบรูงว่าอะไรยังมาฝากน้องหน่อนให้น้องมึงเงี่บ้านได้นหนิไม่ชมสบายดีจ้ะไม่ชมอ่ะสบายดีดุคุณเคยชมตัวนี้นะเฮ้ยมาเมซีมึงเอาไปะเป๋าไปหาน้องไปจะบอกได้บอกร่องนลยแม่เอือ้ยมือหมดมือเลยเถอะเฮ้ยเมย์เมย์น่องดีใจเห็นว่า เจ็บน้องคนดีเนี่ยลูกขอน้องลูกหนยเห็นน้องแหงหลายน้องเจ็บขอบุญขอบคุณแม่ใจดีที่อ่าที่ฝากชุดมาให้ใส่เลยชุดงามๆเนาะขอบุญขอบคุณเอ็กซ์ซีบรรจุภูมทุกคนที่เข้ามาเรนชื่นชมผัสสะเพื่อนสวยขอบใจละลายเลยเนาะฮุ้ยเอาเสื้อน้องลนี่ยลูกลมแถวท้องน้องได้มีแต่ชุดงามๆเลยเนาะ ขอบอกกับใจแม่เพนเดลายที่เพิ่นผักชุดงามมาแหงใสขอบุญกับพุ่นมัจฉุกต์จุก้นแหละเพื่อนพี่น้องเนาะที่บริเออเอืยซื้ออู้น้องยังไม่รู้อ๋อน้องมาแค่แค่เก่งไหนเหนียโนโอ้หัวน้องชัดไม่รู้จะจะมือดิบบุญมวนวะลูกมวนมีวัลุนะมีฮะมามาปุ๊บจุข้นอ๋อค่อยค่อยค่อยจะลองหายคือวานเลยนะ ดึงลงในพุ่งหนึ่งนะดูดมีดูดมีคนหลายบ่ลูกหลายจะขี่บ่ขี่จักรอบสามรอบสามรอบพุวา้าบินหัวบ่อืมไพนางเผ่านะ่ะเมนองแน่นเมนองแน่นกะไพกะไพนะกะ <laughs> ไพเนะกะไพเนอะแล้วนางผู้เดียวหรือมั้งแ้วนางผู้เดียวหรออ้ม เห็นว่าปลาคนสวยนะเห็นเห็นเนอะไอ้ที่นองกูอะไอ้ดีเจ้าจเย็นใจคือไ่ชื่อใครมาฝากเมยบายเนี่ยบอกแม่ส่งหาพ่อเตียงช่วงบอกพ้าเตียงอยู่กินี่ว่านอนสองคนก็นอนกินี่อะไอ้วันเราจะชิโนนข้นในมีบุญเนาะเปที่นอนบุญที่ว่าแจกบุญแจกเข่าที่เพื่เรากินเห็ดตายเนาะ

เติมมือนั้นไปเที่ยวไทยมวนบ่่ดูมนังออีดาไปเที่ยวไทยมวนบ่ไม่ถามน้องบิวไปเที่ยวไทยมวนบ่ได้กระตุ้นเด็กโตสามโตสามโตพูดคอยอุ้ยทิ่มตุมตึมติมเติมติมไปอีดาไปกินยังพอเตียงผ้าผ้าไปกินยังฮะเบ้ไอไอยินว่าไม่ถามนะเอ้ว có chịu bắt nong rồi nặng quá cả. nó này hỉu khén nong đáy luôn nong đáy hỉu không. con chơi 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 game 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 อาดว่าน้ำนะพุงลายช่ไเงี้ยงดูพุงเต่งนะว้ายคือกันเน้นี่เป่าดูปลาทอนแล้นะืมตัดไปตัดนะว่ะออ้ยตดนี่อะไปตัดนี่ ไปไปเินดดีไปเไปเดดีน <No> <Koll> ี่นี่มาไม่ได้ป่ะไม่จะไปไทยไปไทยมวนมาหรอไปเดดีไปร์ดไม่ไ้ชนหนึ่งด้วยเสทางมาพอเตียงผ้าไปกินย่างไปไทยนะมึงกวาดขึ้นอีกแล้วมึงนี่กตัวน้องแรงมาไดหโลกค่อยๆ เห็นบอเงินอนุมาให้นนะเห็นบอเงินอนุมาให้นนะเจ้าก็บบะเพ็มเลยอ้าวเจ้าพอเตียงเจ้าไปใส่อืมอ๋อลองดูหรือนี่มาแต่ห้องเย็นหรือหลังมาหนีไปได้อ่านอีกแล้อ๋ออ๋ออืมเขาไปไปโรงเรียน ไปไปเพียงไปคะบัดยังไมเียนะวันสอโอ้ไม่นแถบบอถาพื่อไปเพียงเราย่างเนียวใบพังนะปาเปบบี้นะมนถามว่านี่ไม่ใช่ก้อหูบิวดื้อบุญจะไปเอากันเ้อเก็บหูบิวมันเนอะน่อี๋ไปคะไปเพียนก็ประชันใช่ไหมใบพังหุกอืมิก่อมาร้องเพลงนั่นเพลงนี่แต่ละมือแต่ละวันเปลี่ยนไปเลยบางฉูดก็ดื้อหยบางฉูบใ่ปุ่มนะ หึแถววางสิลงสูบล่ะวางสูบจ้ะนะเพิ่นเฮามังสูบนะเฮามังสูบได้หัวโอ้ยเกงบเ็น้องบ่ยอมบ่ยอมน้องลูกบ่ยอมยอนีหัวน้องสิแงบอยู่จเฮ็ดน้องนะมเือน้องกขึ้นบ่เือจักเป็นยังอืิวนี่เนาะอืปูนอเออเกงๆๆๆพุ่นหองก็6 มันก็คือนอนทึ่งนอนดุมมันดุช่วงนุ่มง่ายเลยพี่น้องนุ่มมาขึ้นทึ่งนี่มันเปียกตรงที่นอนเนาะได้เลยมานอนบาริงให้นองนอนดิบนี่ก็เด้จากน้องนอนนั่งร้องเลยโอ้ยจะหิวน้องไม่น้องไม่ไหวจะไม่น้องเจ็บเออนอนนอนเลี่ยงกันนอนเลี่ยงกันเออด้วยเออเออนอนเลี่ยงกันอืมออเออเออแพงแทงแทง เจนอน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 อานันเดฮึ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 ดฮ้ดฮึดฮดฮึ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 ดฮดฮึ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 ดดฮึดฮึดดฮึดฮดฮึดดฮึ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 ดึดดดดด เห็นปอเห็นนี่โาห้องอ่ะนะได้เปิดแอร์วันี้บ้ไพ่ไพ่รับได้ห้องนั้นเห็น้เอ้ยเนยนะเเอ้ยนยเห็นบ่เอ้ยนยคนขายร้ายบ่คนขายร้ายบมีคนขายร้ายป่ะคนขายขนมร้ายป้ะนีไปชื่อขนมมาฝาก่ไใบเนี่ย คุณผชมอกชีดีไงมีบอกชีดีคนขายมีมีมีอย่างนี้มีว่าคนขายเพอนะแม่ทอบแม่อบขายว่าเพอนม่ขายไมู่่คุณผู้ชมใบกนี่วะใบอะไรใบโดดอย่างหืมใบโบทำเองก็ๆๆยันไม่ก็จะ แม่ใบมาทำเองทำยังท่าลูกทุท่าลูกท่าลูกคนเก่งน่ะอู้น่ะเปื่อยไปเลยนี่ยังท่าแินี่ท่าตัวมันเป็นจุดๆนี่ดอกท่าตัวนี้เด้ออันนี้ไปทายะมันแตกสิไปทายะน้ำมันแตะตัวนี้ทาตัวนี้นี่นี้เนี่ยบีบให้ได้บีบมีเยังไม่ทีดอกไม่บีบที่บีบมันตัวได้ได้ก่อนเลยถูกถ้าโอเคได้

ก็คือปะเตียงจ้ะแต่งกับพาลูกแต่งกับปะเตียงฮะแต่งกับปะเตียงแต่งยังแต่งงานเจ้ากัจัดก็บอกนะบิวเนาะอู้โบอกเนี่ยปาลุงเอ้ยน้องน้องบิวให้แม่ใบกับพ่อเตียงแต่งงานใหม่นี่เดี๋ยวนี้แล้วบันีึกจัดงานตรงงานแต่งสิ้นเปลืองลายใช่ป่ะบอกมี่ให้พายจัดให้นะบอกพ่อเตียงว่าไปเถอะ mong mang khen nè, mang mong nè mong mang nè mang mong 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 sao tin tệ đấy đi, đi. Ừ. Ừ. À. ta sẽ mưa hả nếu biết <laughs> biết

พูดมุนจะบอกว่าผ่าจะนอนแม่ว่าคุณนอนบุู๊ฮะอืมอืมบนูบ่เด็กก็สกีอืมโอเคบ่เนี้ยนอนนะผ่าบนหงสาบ่ นอนควงมปนที่วิวอ่ะท่าถ้าถ้าถายามือตัวละาเมื่อไปอ่ะเพิรมาใช่เพชรด่ใซ่โอ้หั้หนุนควงเทโดนี่นี่ท่ายตัวนี่ใกแก

ท้ายวนนี้นะดูอันแรกของปอมเด้ยนี่ผ่านี่ของปมมอมบอกอไมเรไปดีด,ดการนีคะนคะน,น,นี่ไม่ใช่เฉ็นไม่ใช่ไปเป็นหอยมันแดงสิ เปิ่นเป็นไปช่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมียาดีบ่อันนี้นะไอเด็กเนี้ยบังเมียช่วยให้ปลาลุงเบิ่งขอโทษอะไรเด้อปลาลุงเด้อเนาะเฮ้ยตีนลำทะลกนี่อู้บวขนาดบางในกล้องดำปื้อนี่ใช้เกิดว่ามือเฮือนในนี่ใช้เกิดอยู่ใช้อยู่ เพิ่นอันนั้นแบบว่ามันแตกหลือมันเข่าชินเลยเมย์พี่น้องเลยมันเอาก้อนหินทูเอายังทูมันก็เจ็บบอะเนาะมันแตกเข่าชินถึงถึงในแล้วนะมันผิวเพผนบุดีเลยแบบมันแตกถ้าละมันกับท่าท่าแต่มันกับบุหิตพลไฮน้องบิวนะท่าอืมแขนนี่ข้าอยเขียนมังเถื่อไอ้แข่งเพื่อนี่ต่างตีนนี่มันมันแบบมันจีแตกง่ายนี่อืมอืมแข่งก็แตก มันจะเป็นแบบซี่เนาะปลาดุงไงมีมีไผรเคยเห็นแบบนี้บน่นี่จะเป็นยามยามลมนี่มามาจะเป็นขีก้กะเดี๋มันบ่กใช่มันเป็นขีก้กากับว่าบ่มีบา้บานี่ไรว่าขี้กากคือมันแบบมันใช่เจ็บอะไรอันนี่มัน,น,ม,นมันแบบแดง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 ขม่าบาส่บบบาบาสีเปืนะ่อยกับ่เปื่อยบ่สีแห้งกับเปื่อยนะแค่เพิ่นเป็นแบบไบร์ไม่ใช่ พ่อแลเอ่องจะพานาห้องพานด้วยไหนน่องนะดูนี่เนียตัวนี้ท่านจะท่าได้ป่ะตัวนี้ท่านจะท่าได้ไหมท่าตองไหนท่าเท่าไหร่มือหลังมือเลยเห้ปลาลูกมือเลยนีหลังมือเพิ่นกันเนาะมันจีเป็นไปเรื่อยๆไปมองเศร้าได้ก็เป็นไปมองนั่นไปมองนี่นะนี่เออเฮ้ยนอนอย่ากนอนได้ป่ะนี้นะนี่มันที่ตามชวนร้ันจีเป็นน้ำ น้ำแข็งน้ำแข็งกำลังตีนหลังมือแข็งแต่ว่าชวนหลายไมเป็นน้ำหลังตีนเพิ่นถ้าเป็นแบบโรกผิวหนังบ่โอ้ต้มนงแห้งแท้ให้ตดนองไอเมนจ้าบ่ตดจะนอกเมนจ้างี้ในยินแดงตึ๊ดเลยเฮ้ยๆๆจะแต่เนา น่สบายดีปรุงกันใช่ไหรุงกันลาปรุงไปก่อนเด้อขอบุกขอบใจปรุงในหลายที่ข่ามาเบิ่งที่ตามรับชมคลิปของจสาไปเพื้นกำลังจินนี่น้องบิวดี้สบายดีปีใหม่บัสชกคูชุกโคนเดี๋ยวให้ดูอวยยงน่สบายดีนายเฮียนางเฮียนนะนายเฮียนนางเฮียนสบายดีงามนุ่งามงาเงามงาเงาใ้ขึ้นรองเชือกนี่เนยรองเชือน่ะ้องเชือพากันสบายดีในชาวคู่นี่เลยโอเคบ๊ายบาย 嗯。Mm.